ไอ้
สองคนนี้กะฮู้กันเนาะพี่ สองคนนี้กะฮู้กันเนาะพี่ เมียต้องสอนบอน น้องกะฮู้ว่านอนอยู่สอนแต่ฮอนทางมัน โสดไหมให้ผู้ชายหน้าหานหรือเมียอยู่บ้าน
จัดไปเลยจ้ะแม่จ๋า เอวมา เอวมาแม่ อ้ายกะสิสวนเจ้าไป โลกลงโลก ลาไปอาลานะกับแม่ แต่ย้อนว่าเจ้าแห้งสิแสดงจากใจ ที่ไอ้สวนไปหาหน่อไม้ ก็พอได้ไกลได้ ตัดตัดตัด ตกถึงคู่มาละแม่ ครับ ขอบคุณคุณแม่ สท. ด้วยกันแล้วกันครับ คุณแม่บุงา ศรีอ่อนนะครับ ขอบคุณด้วยกันแล้วกันครับ รางวัลน้ำใจ ครับผม ครับผม ขอบคุณ ขอบคุณ อ่ะ เรานี่ขออนุญาตสานต่อนะครับ กับนักร้องสาวประจำทีมงานของเรา ใส่ล่ะ
ไปทางไหน
เจ้าอยู่ใส
อยู่ใส
เจ้าอยู่ใส ข่อยอยู่พี้
ข่อยร้องเพลงสมไปแล้วเพลงหนึ่งแล้ว ขึ้นก็บ่ถืกคีย์ ร้องก็หลงเสียง
บันไดอยู่ใสใหญ่
สองเพลงเตะ ไปจังไหนบัดนี้ แฮงผู้น้อยอยู่
บ่ได้เมิดติ
สัว ผู้ใดเอาเหล้าอีฟกิน
อะไรนะคะ
ใครเอาเหล้าให้มึง
ไม่มี เจ้านั่นล่ะ
เอา กูบอก เออ ขอโทษ ของแท้หยัง บักเพชร บักฮา เมาคักเมาแน่มึงนี่ มันสิตก มันสิตก โอ้ยเนาะ อีฟมึงตกลงมาซ้ำกระสอบเขาเจียเด้อ ยังก่อน ของแท้ ใช่ล่ะ ตา ของแท้ หนึ่ง สอง สาม
ของแท้แท้ว่า ของแท้ ของแท้ ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้ว่า ของแท้ ของแท้ ของแท้แค่ ของแท้แท้ว่า ของแท้ ของแท้ ของแท้แค่นี้นะ ของแท้แท้ว่า ของแท้ ของแท้ ของแท้แค่นี้นะ จบลงไป 20 บาท อ่ะ สำนักละ
เพื่อนบอกว่าให้อาจารย์นักดนตรีทุกคน
เรามีเวลา
แต่ว่าหัวคิวเด้
เรามีเวลาอีก 30 นาที
นี่
เออ นาคอยู่ไหนไม่รู้ สอยสอย
โอ๊ย
นาคก็ต้องเล่นน้ำเป็นธรรมดา จังสี กะว่าซอย โอ้ นักร้องไป อาจารย์กล้วย แต่เล็บตัวบักลาคอยให้ โอ้ย ฝากเบียร์ไปให้อาจารย์
ให้บอสร้องแน่
ฝากเบียร์ไปให้อาจารย์ได้หรือเปล่าครับ ถ้าอาจารย์ไม่ได้จะเสียใจ มันนักร้องมันกินกันหมดเลย บักเพชรบักห่านี้เนี่ย มาสูบยาใส่กูเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเด้อ
ยายสิเว้าหยัง
ผู้ใดบุหรี่บ้างหั่นนี่ บ่ต้องเอา บ่ต้องเอา
ยายจะบอกว่า จะพูด ยายขอพูดคำเดียวว่า
ว่า
เมลอน เมลอน
เมลอน อีเมลอนไปเลย เฮ้ย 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 เมลอน อีเมลอน เมลอนเลย เฮ้ย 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 เมลอน อีเมลอน เมลอนเลย เฮ้ย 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 เมลอน เมลอนเลย อย่างนี้สิมา
ขอโทษด้วยค่ะ
อะไรนะคะ
ไปเสียหยังกันแล้ว แต่ว่าหัวหน้าผัวโทรมาครับ เออ อยู่รถแห่อยู่บักหยอง แค่นี้ก่อน
หัวหน้าจะได้คือมีผัวสู
เอา กูมีผัวเฮ็ดจังได๋ล่ะ
เจ้าสิว่าหยังแต่มีผัว
เออ
มาบ่ซ้ำหน้าเจ้าเฮ็ดเจ้าข่อยสิเอิ้นแม่นผู้ใด ไปนำกัน ไปนำกัน ไปนำกันนี่ เธอ ผู้นี้ล่ะ เอ้า เมื่อวานก็ไม่ใช่คนนี้
เจ้าของ อีมันตอแหล มันเว้าเล่นเด้อ
โอ้ย เว้าหยอกซื่อๆ เว้าหยอก เว้าหยอก เว้าหยอกค่ะ แต่กะอีหลีล่ะ
อาจารย์ สร้างความร้าวฉานเป็นงานของมึง อีอ้วน
ขาดปิดปาก ขาดปิดปาก
ปิดปากบ่ได้ดอก มึงไปตะวันแดงดู
จะเอาความจริงบ่ เอาความจริงบ่ บ่ จะเอาความจริงบ่
สัว เอากูขึ้นเนี่ย กูรำคาญไม่ใช่นี่
เจ้าว่าข่อยไปตะวันแดงดู เอาความจริงบ่
เออ
ข่อยไปกับเจ้า